อ่ะให้ดูก่อน หน้าตาจะประมาณนี้เลย สีน่ารักมาก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง It Channel อีฟนะคะ วันนี้อยากจะบอกเลยว่าจะมารีวิวของที่เป็นของที่สำคัญมากๆในช่วงนี้เลยนะคะ นั่นก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์นั่นเองค่ะไหนๆเราก็มาช่อง Beauty แล้วเนี่ยนะ เราจะรีวิวแค่สเปรย์แอลกอฮอล์ธรรมดาก็คงจะแบบธรรมดาไป วันนี้อีฟจะมารีวิวสเปรย์แอลกอฮอล์ที่มีกลิ่นคล้ายน้ำหอมยี่ห้อดังๆนะคะอ่ะซึ่งเขาบอกว่ามันคล้ายแล้วคราวนี้เราก็เลยจะมาพิสูจน์กันนะคะ ว่ามันคล้ายจริงหรือเปล่า ที่อีฟเลือกมาในวันนี้นะจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ทั้งหมด 3 กลิ่นนะคะ แต่ว่าที่อีฟจะมาเทียบให้ดูเนี่ยจะเทียบแค่ 2 กลิ่นเท่านั้นนะคะ เพราะอีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่มีน้ำหอมจริง เรามาดูกันดีกว่าว่ามีกลิ่นอะไรบ้างและมันเหมือนจริงหรือเปล่า ไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่กลิ่นตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือคู่หู Battle นี้เลย เราจะมาดูกันนะคะว่ามันคล้ายหรือว่ามันเหมือนกันจริงหรือเปล่า ตัวนี้นะคะมันก็คือกลิ่นของน้ำหอม Miss Dior Blooming Bouquet นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวแบบ tester เนาะอีฟซื้อมาเป็นเซต box set เลย 4-5 อันนะคะ เรามาทดสอบกันเลยดีกว่า อันดับแรกก็ขอ ปรับนิดนึง หอมมาก โอ้ เหมือนยาดมแต่ไม่ใช่นะคะมันเป็นน้ำหอม กลิ่นแรกของตัวนี้นะคะ อยากจะบอกว่ามันเป็นกลิ่น top note ของมันเนี่ย มันจะมีกลิ่นคล้ายๆแบบเปลือกส้มแมนดารินเนาะ จะมีความเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็fruity หน่อยๆนะคะ ต่อมานะคะกลิ่น middle note นะคะ มันเป็นกลิ่นดอกโบตันนะคะ หรือกลิ่น peony นะคะ ส่วนกลิ่น base note ของเขานะคะ ก็จะเป็นกลิ่น white musk ซึ่งตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามันจะทำให้กลิ่นที่มันเป็นfloral กับกลิ่น fruity เนี่ยมันผสมผสานกันแล้วก็ละมุนมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนตัวนะถ้าพูดภาษาชาวบ้านเลยนะกลิ่นเหมือนดอกไม้ ดอกไม้หวานๆก็ตามที่หลายๆคนมักจะพูดกันว่าฉีดปุ๊บถ้าได้กลิ่นนี้แล้วคนเดินผ่านฉีดกลิ่นนี้เราจะรู้สึกว่าคุณหนู สวัสดีค่ะคุณหนู คุณหนูเดินผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยกลิ่นคุณหนูมากถามว่าตรงเนี้ย เดี๋ยวเบอร์ 4เป็นไรอะ คือกลิ่นนะคะมันค่อนข้างที่จะหวานแล้วก็ถ้าคนที่ฉีดอะมันเหมาะสำหรับผู้หญิงมากกว่า ถ้าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะเพราะกลิ่นมันหวานมากๆ เราจะมาเทียบกับกลิ่นของตัวนี้เลย ก็คือกลิ่นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ตัวนี้มีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์อยู่ที่ 75% นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังเสริมเข้าไปด้วยสารสกัดจากว่านหางจระเข้นะคะ มันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แห้งจนเกินไปนะคะจะใส่นี้แล้วกันนะคะ แท่งไอติม เป็นเม็ดฝอยเลยจะลูก กลิ่นแรก มีกลิ่นแอลกอฮอล์จางๆนะคะ ก็ดูๆไปก็มีกลิ่นแอลกอฮอล์อะ <laughs> ไม่ได้คล้ายมากขนาดนั้น แต่ก็ไปในโทนเดียวกัน จะมีกลิ่นแบบ floral หวานๆ เอ๊ะ จมูกตันแล้วหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้เริ่มมีความคล้ายมากขึ้นนะคะ เมื่อแบบตัวแอลกอฮอล์มันระเหยขึ้นไปหมดแล้วเนี่ย มีความกลิ่นคล้าย แต่ว่ามันจะไม่ได้มี top note middle note หรือว่า base note อะไรขนาดนั้นนะ มันจะเป็นกลิ่นรวมๆแล้วกันเนาะว่า กลิ่นหลักๆของเขาอ่ะก็จะเป็น floral ดังนั้นเนี่ยมันเลยมีความละม้ายคล้ายคลึงกันมาก แต่ถามว่ามันเหมือนขนาดแบบแฝดขนาดนั้นไหมก็ สำหรับอีฟให้เป็นแบบว่าเป็นแฝดสัก 70% นะคะ ที่เหลือก็ลองซื้อไป <laughs> ตัดสินใจกันเองแล้วกันนะ แต่ส่วนตัวนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ คิดว่ามันมีความคล้ายอยู่ประมาณ 70% 70 ค่ะ อ่ะ มาต่ออีกตัวหนึ่งก่อน แต่ก่อนที่จะไปต่ออีกตัวนะคะ ขออนุญาตไปล้างมือก่อน เอาละค่ะ เรามาต่อกับคู่หูที่2กันนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย คู่ duplicate ของเจ้าตัว Jo Malone นะคะ กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่น English Pear and Freesia นะคะ อ่านผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็แบบตอนซื้อก็จิ้มจิ้มเอาตลอดเลยอะค่ะ ดมๆแล้วก็จิ้มจิ้ม ถ้าอ่านภาษาอังกฤษผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ถึงแม้พี่ชายอีฉันจะเก่งภาษาอังกฤษมาก แต่ว่า DNA ตัวนั้นอาจจะไม่ได้ตกถึงตัวดิฉันแต่อย่างใด ดังนั้น อย่าถือสาค่ะ อ่ะ เรามาทดสอบกลิ่นกันดีกว่า อยากจะบอกว่ากลิ่นตัวนี้เป็นกลิ่นที่ชอบมาก มากมากค่ะทุกคน คือชอบไม่ชอบเดี๋ยวให้ดูปริมาณที่เหลือ แกมันจะหมดแล้วต้องซื้อใหม่แล้ว คือยังไง จะบอกกลิ่นตัวเนี้ยขอนอกเรื่องนึง คือกลิ่นตัวเนี้ยมันได้มาจากไปเที่ยวทริปหนึ่งแล้วคราวนี้มีพี่ที่รู้จักเขาฉีดแล้วเราก็เลยแบบพี่คะขอฉีดได้ไหมคะ ฉีดตั้งแต่เช้าตกเย็นอะแล้วก็นั่งรถกลับบ้านอะก็รู้สึกแบบ กลิ่นมันหอมมากเลยอะ กลิ่นมันต้องมีกลิ่นมันแบบไม่ไหวจริงๆ มันต้องได้มันต้องโดนหลังจากทริปวันนั้นไม่ถึง1เดือนคือไปซื้อเลยค่ะ ปิดการขายไป อ่ะฉีดๆตรงนี้นะข้อพับนะ จะบอกว่ากลิ่นตัวนี้นะคะ กลิ่น top note ของนางเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นลูกแพรนะคะ จะค่อนข้างแบบเป็นกลิ่นหวานอบอุ่นเนาะไม่ได้มีกลิ่น fruity เลยจะเป็นแบบลูกแพรที่หวานหวานละมุนละมุนอบอุ่นอุ่นดูเป็นแบบ ผู้หญิงที่โตขึ้นมานิดนึงอันเมื่อกี้ Dior มันจะเป็นแบบคล้ายๆเด็กคุณหนูอันนี้ก็จะกลายเป็นแบบ ผู้ใหญ่ขึ้นมาแบบระวัยแบบทำงานอะไรเงี้ย ต่อมากลิ่น middle note ของตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นดอกไม้เจ้าฟรีเซียนั่นเองนะคะ ความหวานของมันก็จะเป็นแบบหวานจางๆ หวานละมุนละมุน ส่วน base note ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นกลิ่นของพิมเสนนั่นเองค่ะ ชื่อของเขานะคะมันก็คือกลิ่น patchouli นะคะ แปลเป็นภาษาไทยมันเขียนว่าเป็นพิมเสนเนาะ แต่แบบมันไม่ใช่พิมเสนหรือการบูรที่เราเอาไว้ไล่ความอับชื้นไล่ลูกเหม็นในห้องน้ำไม่ใช่อันนั้นนะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นกลิ่นที่ชอบมากๆ เพราะอีรู้สึกว่าตั้งแต่ใช้มาตัวเนี้ยติดทนติดทนแบบฉีดตอนเช้าก่อนออกจากบ้านกลับมาแล้วอะค่ะ เราก็ยังได้กลิ่นของเจ้าตัวน้ำหอมตัวนี้อยู่เนาะเอาละค่ะถึงเวลาแล้วนะคะ เราจะมาเทียบกับตัวสเปรย์แอลกอฮอล์ตัวนี้กันว่ากลิ่นเนี่ยมันคล้ายหรือว่ามันเหมือนหรือเปล่า ฉีดจ้ะแม่ อยากจะบอกว่าถ้าสูดตอนแรกก็กลิ่นแอลกอฮอล์ก็จะมีนะคะ เพราะว่ามันเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะทุกคน เฮ้ย อันนี้เหมือน อันนี้เหมือน อันนี้ยอมรับว่า base ของเขาเนี่ยกลิ่นเหมือนมาก แต่ถ้าสมมุติเราฉีดตั้งแต่แรกปุ๊บแล้วดมปั๊บนะคะกลิ่นแอลกอฮอล์ค่ะทุกคน <laughs> กลิ่นแอลกอฮอล์ล้วนๆเลย แต่อันนี้คือทิ้งไว้สักพักแล้วเนาะ มีความคล้ายแต่อันเนี้ยจะมีในความรู้สึกนะรู้สึกกลิ่นมันค่อนข้างเข้มกว่า ตัวนี้มันจะแบบรู้สึกละมุนกว่าหมายถึงตัวน้ำหอมจริงอะเวลาดมแล้วอะ กลิ่นมันค่อนข้างมีความละมุนแล้วก็แบบ ไม่ฉุน แต่ตัวเนี้ย จะฉุนกว่านิดนึงนะ แต่ก็ถือว่ามีความคล้ายนะนี่ อันนี้ถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ 85 เลยละกันอ่ะให้ 85 เลยละกัน แต่ถ้าเราจะไปคาดหวังว่ามันจะกลิ่นเหมือนน้ำหอมเลย อันนี้ก็บอกเลยนะคะว่าอย่าคาดหวังและที่สำคัญ ไม่ใช่ซื้อสเปรย์แอลกอฮอล์มาเป็นน้ำหอมนะทุกคน อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องซื้อสเปรย์แอลกอฮอล์มาเป็นน้ำหอมนะคะ ถ้าเราอยากจะใช้น้ำหอมเราก็ซื้อน้ำหอม แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยอีฟมองว่ามันก็เป็นตัวเลือกทางนึง ซึ่งเราเหมือนเวลาเราใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ปกติเวลาเราสเปรย์อย่างเงี้ยมันกลิ่นมันฉุนนะแล้วแบบบางอันคือกลิ่นแอลกอฮอล์มันแรงมากเนาะแบบโอ้โห นึกว่าแบบตกถังแอลกอฮอล์มาอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่เรารู้สึกว่าเราพกใส่กระเป๋าเนี่ยนางก็มี packaging ที่น่ารักเนาะ แล้วก็เวลาพกไปฉีดอะไรเงี้ย กลิ่นมันก็จะได้กลิ่นที่เรารู้สึกมันเหมือน therapy ตัวเองไปในตัวแบบกินแล้ว <sighs> หอมจังอะไรเงี้ย จริงๆนี้ถอดออกได้นะ packaging จริงๆของนางก็จะเป็นแบบใสๆแบบสกรีนเลยนะคะ ไม่ได้เป็นสติกเกอร์นะคะทุกคนเป็นแบบสกรีนติดเข้าไปเลยเอาล่ะแล้วเรามาที่กลิ่นสุดท้ายกันนะคะ จะบอกว่าตัวเนี้ยคือไม่มีตัวเทียบจริงๆ เพราะว่าตอนที่เราซื้ออ่ะเราก็เป็นคนที่แบบทาสการตลาดนิดนึง ซื้อขวดเดียวราคามันก็100 กว่าบาท แต่ซื้อ3ขวดมันถูกกว่าเราก็เลยจิ้มมา3อัน อันนี้จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันมีกลิ่นละไม้คล้ายคลึงกับ Coco Chanel แต่เราก็ไม่เคยดม Coco Chanel มาก่อน สารภาพว่าไม่เคยดม Coco Chanel มาก่อนจริงๆ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเหมือนไม่เหมือนแต่จะมาฉีดแล้วบอกแล้วกันมันหอมไม่หอมแค่นั้นนะคะ อ่ะ ฉีดเลย อันนี้ในความรู้สึกเราอะยูนิเซ็กกลิ่นนะหมายถึงกลิ่นยูนิเซ็กก็คือแบบ ผู้หญิงก็ฉีดได้ ผู้ชายก็ฉีดได้ ไม่รู้ว่าวันนี้กลิ่นนี้บอกไม่ได้เลยจริงๆว่าแบบมันเหมือนหรือไม่เหมือนแต่ หอมกลิ่นนี้ก็ถือว่าเป็นกลิ่นหนึ่งที่หอมค่ะ ไปหาอ่านมาให้นะคะ เขาบอกว่ากลิ่นของ Coco Chanel เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นหอมบางๆของมะลิแล้วก็กุหลาบเนาะแล้วก็มีความสดชื่นเล็กน้อยด้วยกลิ่นของส้มแมนดารินนะคะ อันนี้เราจะไม่เทียบน้ำหอมจริงนะ เราจะมาเทียบ กลิ่นของตัวสเปรย์แอลกอฮอล์ทั้ง3อันนะคะ เอาจริงปะคือด้วยความที่แบบมันเหมือนแบบเป็นคนแบบ bias ในใจลึกๆแล้วอะคือเราเป็นคนชอบกลิ่นของ Jo Malone มาก ดังนั้นเราเลยชอบกลิ่นนี้มากๆนะคะ ด้วยความที่แบบมันดีอะมันบอกไม่ถูกอะมันชอบอะคือเราอะเป็นว่าเราอะชอบกลิ่นนี้แล้วกันนะ มันจะเป็นกลิ่นแบบความหวานละมุนละมุน floral ซึ่งเป็นสไตล์ผู้ใหญ่นิดนึง ไม่ใช่แบบเป็นเด็กคุณหนูอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมุติเป็นกลิ่นของไอ้เจ้าตัว ตัวนี้นะมันก็จะเป็นกลิ่นหอมหวานเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็น feeling คุณหนูแบบ ตัวนี้น้อยน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะความชอบส่วนตัวเนาะเอาเป็นว่าถ้าเราชอบสีนี้มากที่สุดนะคะมันเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยแล้วก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ด้วยนะคะส่วนใครที่สนใจอยากจะรู้นะว่าแบบมันราคาเท่าไหร่ซื้อที่ไหนอีฟจะขึ้นลิงก์ให้ละกันนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะล่าสุดที่ซื้อมาก็คือ3ขวดลดราคาขวด100กว่าบาทจำราคาเป๊ะๆไม่ได้นะคะเดี๋ยวขึ้นให้ละกันนะคะทุกคน เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครก็ตามที่ชอบกลิ่นไหนเป็นพิเศษหรือว่าอยากจะให้อีฟลองเอาตัวไหนมารีวิวนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะอ่ะสโลแกนค่ะสำหรับใครก็ตามที่ยังอยากดูอ่อนเยาว์อยู่ตลอดเวลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย